คุณผู้ชมช่วงนี้อาชีพแบบมากมายเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมณัชยาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังหาอาชีพเสริมอยู่วันนี้ก็เลยรวบรวมอาชีพสุดสยิวเห็นแล้วต้องสยองมีหลายอาชีพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
จริงๆจริงๆเขาก็เหมือน
เห็นแล้วมันสยองอ่ะมันบินไหมอ่ะ ไม่ไหวหรอกตอนนี้มีไหมพี่ชาน
ตอนนี้มีอยู่ศพหนึ่งกระดูกสันหลังนี่จะเลาะยากมาก
อ๋อเหรออุ่นใจเลยจ้ะพองูของคอ
เรา
เราสามารถทำให้เหมือนกันทั้งหมดก็ได้
ข้อเดียวกัน อาชีพแรกที่จะพาไปดูนะคะเป็นอาชีพที่บอกเลยว่าเป็นนัชยานัชยาก็ไม่ทำเลี้ยงแมงสาบคุณผู้ชมใครจะคิดว่าเลี้ยงแมงสาบสร้างรายได้ได้ด้วยแล้วเลี้ยงแล้วเอาไปทำอะไรลองไปดูกันค่ะมันยังไงคะมันถึงชอบมากเลยแมลงสาบเนี่ยค่ะ
คือจริงๆเดิมทีเป็นคนชอบแมลงอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเมื่อก่อนเลี้ยงนี่คือแมลงแบบสวยงามนะครับแต่ที่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ก็คือหลังๆเรามาเลี้ยงสัตว์แปลกอะครับที่เขาจะต้องกินแมลงเป็นอาหารนะครับแมลงสาบที่เลี้ยงเนี่ยเป็นแมลงสาบพันธุ์ที่เขาที่นิยมนิยมก่อนแล้วกันครับเขาชื่อว่า
อ๋อ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
Red Runner ครับ
จ้ะ
จะเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้เล็กกว่าแมลงสาบที่เราพบในในในบ้านเรานะครับอ่าเล็กกว่าแล้วก็ลักษณะเด่นก็คือวิ่งเร็วครับส่วนตัวเมียจะสีดำๆเข้มๆเข้มแบบแดงๆเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อสีดำดำเอ้ยอันนี้ อันนี้คือมัน
อันนั้นคือกำลังจะออกไข่ครับ
อ๋อกำลังจะออกไข
ใช่ครับไข่เขาจะเป็นตลับตลับเล็กๆตัวหนึ่งที่นิยมเหมือนกัน
่ ตัวเขาอยู่ไหนพี่โจ้หนูเห็นแต่ขอนไม้
คือแอบอยู่ครับหาหานิด้นึงอ่าแอบแอบอันนี้จะตัวใหญ่กว่าตัวผู้จะมีปีกตัวเมียก็จะไม่มีปีกตัวเมียจะปีกกดๆอย่างเงี้ยสีจะเข้มๆจริง
ไว โอ ตัวใหญ่อยู่นะ ค่ะ อ๋อตัวเมียค่ะ ค่ะ เห็นแล้วมันสยองอ่ะมันบินไหมอ่ะ
ๆจริงเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนแมลงปกติแหละครับแต่แค่เขา
พี่โจ ไม่ไหวหรอก
อันนี้เป็นของพื้นบ้านของประเทศไทยเราก็มีครับพบได้ตามเศษใบไม้ผุๆอ่าครับหน้าตาเหมือนแมลงสาบแต่ว่าจะตัวเล็กครับสีดำใช่แต่นี้จะวิ่งเร็วมากนี่ปล่อยไม่ค่อยได้อันนี้ดูจะเป็นน้องใหม่ในวงการแมลงสาบนิดนึงครับเพราะว่า
จ้ะ อ่า ค่ะ แมงแกบ อันนี้ จ้ะอ๋อมีน้องใหม่ด้วยเหรอพี่โจ
<laughs> ใช่ใช่คืออันนี้คือเขาเลี้ยงกันมานานแล้วอันนี้ชื่อว่าแมลงสาบพันธุ์ lobster ครับชื่อเหมือนกุ้ง
อุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
อันนี้วิ่งเร็วอันนี้โชว์ยากนิดนึงครับแล้วก็ไต่เก่งที่สุดด้วยไต่ผนังลื่นๆได้ใช่เราต้องทาอะไรไว้ไม่ให้เขาออก
เออ จ้ะ เนี่ยก็จะมีเจ้าสี่สายพันธุ์นี้อยู่ในนี้ใช่ไหมพี่โจคะ
ครับครับครับ
อ่าแล้วก็มีข้อควรระวังอะไรในการเลี้ยงบ้าง
เขาเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องการอะไรมากนะครับอาจจะต้องระวังสัตว์รบกวนเฉยๆก็คือเราควรจะมีปิดอะไรให้ให้ดี
อ๋อ ค่ะ
อย่าให้แบบจิ้งจกมาอะไรเงี้ยมารบกวน
อาชีพแรกผ่านไปแล้วนะคะเราจะพาไปดูอาชีพที่สองอาชีพนี้คือนักย่อยสลายศพคุณผู้ชมเป็นอาชีพที่ถือว่าหลอนมากๆปัดพาไปดูกระบวนการการทำงานของเขานะคะว่าอาชีพนี้กว่าจะได้มารวมถึงเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรลองไปชมกันค่ะ เวลาเขาส่งเคสมาเราก็ต้องมาลำเลียงมาทางนี้นะพี่ชาญนะ
ใช่แต่ถ้าศพไร้ญาติที่ฝังเราจะไปฝังที่หลุมเลยแต่ถ้าสลายเราจะต้องมาตรงนี้ส่วนมากหาสาเหตุไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรตายอะไรอย่างเงี้ยมาเราก็จะมาแช่ไว้ก่อนเรายังไม่ทำเราจะไปใส่ตู้ตู้แช่ตู้แช่ไม่ได้แช่ใช่
อ๋อตายยังไงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวแช่อะไรพี่ชาญใช้คำว่า ตู้แช่อ๋อตอนนี้มีไหมพี่ชาญ
ตอนนี้มีอยู่ศพหนึ่ง
สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายทำ
มีมีคุณป้าอยู่ศพหนึ่งเราก็จะผ่ากันข้างในเนี่ยก็มีสเกลการวัดชิ้นส่วนวัดกระดูกบางทีเจอกระดูกหักเราก็ต้องวัดถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อที่พี่ชาญบอกว่าต้องไปต้มอ่ะ
มันต้องผ่านกระบวนการเลาะตรงนี้ก่อนชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยออกทุกชิ้นกระดูกสันหลังเนี่ยจะเลาะยากมาก
อ๋อเหรอ
เราเอาเนื้อออกให้มากที่สุดแล้วเราก็จะใส่หม้อต้มสิบห้านาที
อ๋อ
งั้นมากไปแล้วมันเดี๋ยวมันจะเปื่อยมาก
มันก็เหมือนหม้อแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลยนะพี่ชาญโอ้โห
ใช่ใช่ เอาออกมาแล้วก็เราก็มาใส่ที่ถาดนี้มาเอาชิ้นเนื้อออกอ่ะชิ้นที่มันติดไอ้พวกเอ็นพวกเนี้ยแล้วก็ออกให้มากที่สุด
อืม ระยะเวลาที่เรารับศพมาจนกระทั่งเรามีการย่อยสลายใช้เวลาที่เราจะส่งแบบกระดูกของเขาไปให้กับทางสถาบันได้
อ่าไม่ไม่เกินสองอาทิตย์
อันนี้ก็จะเห็นตรงตู้เย็นตรงที่ผ่าตรงอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นการทำงานโดยรวมๆที่แบบว่าพอพอศพมาแล้วก็จะมาล้างตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ มาล้างมาล้าง
ตรงนี้เรายังไม่หมดกระบวนการนะเดี๋ยวเราต้องเอาชิ้นเนื้อไปฝัง
ใช่ใช่เราต้องเอาชิ้นเนื้อไปฝังที่ที่ที่หลุม
ที่หลุมก่อน
เราจะมีหลุมฝังชิ้นเนื้ออย่างเดียว
อันนี้เรามาถึงจุดที่เอาตัวเนื้อค่ะมาฝังใช่ไหมพี่ชาญ
มาฝังครับเอามาฝัง
แล้วมีประมาณกี่หลุมคะตรงนี้พี่ชาญ
ประมาณสัก สองพัน หลุม
มี สองพัน หลุมตรงไหนที่ปิดแล้วก็แสดงว่าใช้ไปแล้วใช่ไหมพี่ชาญ
ใช่ใช่ใช้แล้วตรงเนี้ยเราจะเอาไว้ฝังชิ้นเนื้ออย่างเดียวเลย
อืม ต้องใช้ระยะเวลามากเหมือนกันนะพี่ชาญในการที่จะรับเคสต่อเคสเห็นเลยอาชีพของแผนกย่อยสลายศพไม่ได้ทำแค่เกี่ยวกับศพที่ไม่มีญาติอย่างเดียวศพที่มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมในเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็ทำให้เหมือนกันพี่ชาญภูมิใจยังไงบ้างในอาชีพนี้
ใช่ใช่ครับ อืมใช่ มันก็ภูมิใจนะผมทำอยู่นี่ผมไม่มีเงินเดือนทุกคนที่ทำที่มาทำศพไร้ญาติทำเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะแต่เหมือนมาฝังศพอย่างเงี้ยเราก็แจ้งกันแล้วก็เรามาช่วยว่าวันนี้จะมีศพมาฝังนะ
อืม
แล้วเรามาช่วยกัน
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะคุณผู้ชมที่เราได้เห็นความใจกล้าของพี่ชาญวันนี้ขอบคุณพี่ชาญมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
คุณผู้ชมค่ะอาชีพนักย่อยสลายศพเนี่ยเป็นเทปแรกๆเลยนะคะที่ปัดมาทำรายการลุยกองข่าวแล้วลงไปที่จริงๆเนี่ยหลอนจริงๆคุณผู้ชมเพราะมีเรื่องราวอีกมากมายที่อยู่หลังกล้องที่อาจจะไม่ได้บอกคุณผู้ชมด้วยนะคะอีกอาชีพหนึ่งที่บอกเลยว่าไปถึงก็หลอนแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นอาชีพนักผสมพันธุ์อสรพิษกว่าจะได้อสรพิษที่ชอบที่ต้องการนั้นเขาสั่งได้คุณผู้ชมไปสั่งกับคนนี้เลยนักผสมพันธุ์อสรพิษค่ะ เป็นสัตว์แปลกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นฟาร์มงูบอลไพทอนครับ หรือว่างูหลามบอล
หน้าตาเขาแตกต่างจากงูหลามทั่วไปยังไงคะ
เป็นงูหลามที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก อายุประมาณหนึ่งปีครับ ก็จะตัวประมาณขนาดนี้ครับ
อืม อืมขนาดนี้คะกำลังเลี้ยงง่าย
ใช่ครับ
ไม่กัดจ้ะได้จ้ะได้จ้ะโอ้ยอุ่นใจเลยจ้ะพองูคล้องคอ สีไหนที่เป็น rare หน่อยอ่ะเป็น rare แบบว่าหายากนิดนึงจ้ะอุ้ยอันนี้สวยจ้ะเขาจะมีลายเฉพาะตรงนี้อันนี้คือแบบเหมือนเราตั้งใจไหมหรือว่าเขาออกมาของเขาเป็นแบบนี้เองพี่ชวน
อ๋อ คือเราตั้งใจให้เป็นลายด่างครับ แต่ว่ามันจะด่างตรงไหนบ้างเงี้ย
จ้ะ กำหนดจุดไม่ได้อย่างนี้ราคาขายพี่ชวน
ตัวนี้ก็เป็นหลักแสนครับเพราะว่ามันมีหลาย้ยีน
โอ
มันไม่มันไม่ได้แค่เป็นลายด่างปกติครับ แต่ว่ามันมียีนอื่นอยู่ด้วย
จ้ะ กว่าที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจะมาจับคู่กันเขามีวิธีการเลือกไงเดี๋ยวให้พี่ชวนพาไปเลือกดูค่ะ
อย่างเช่นงูลายด่างเนี่ย หรือมันเรียกว่า piebald เนี่ย
ค่ะ
สมมติเป็นตัวผู้ lavender albino ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ อืม
เราสามารถเอามาผสมกันได้ ก็จะมีลายด่างเหมือนตัวพ่อ แต่ก็จะได้สีสันของตัวแม่มา
อ๋อสีเขาจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมและลูกเขาเหมือนกันไหมพี่ชวนหมายถึงว่าในข้อเดียวกัน
ใช่ครับ เราสามารถทำให้เหมือนกันทั้งหมดก็ได้ หรือว่าให้มันแตกต่างกันก็ได้ขึ้นอยู่กับเราจับคู่พ่อแม่พันธุ์ครับ
โอ้โห มีความซับซ้อนทางพันธุกรรมไปอีกคุณผู้ชม
ครับ
มีคำแนะนำสำหรับเด็กๆหรือผู้เริ่มต้นที่อาจจะหัดเลี้ยงงูไหม
ก็ดูแลเขาดีๆ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์อายุยืน ก็คือว่าวันแรกเรารักเขาแบบไหนเลี้ยงไปอีกสักห้าปีสิบปีก็ยังอยากให้รักเขาเหมือนเดิม
ค่ะ โอ้ จ้ะ กว่าจะได้มาเป็นงูสักตัวหนึ่งแบบนี้นะคะเขาก็มีวิธีการในการที่จะผสมดูถึงยีนแล้วก็ลวดลายด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ฉวนนะคะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า